โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงด้านหลังในส่วนของพระวิหารแล้วนะคะ อย่างที่กี้บอกว่าทางด้านหน้าเนี่ยมันจะมีในส่วนของการลดหลั่นกันของหลังคาเนี่ย5ชั้น แต่ทางด้านข้างด้านหลังเนี่ยจะมี3ชั้นแบบนี้นะคะ ก็เป็นรูปแบบเดียวกัน แต่เพียงแค่ว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าทางด้านหน้า5ชั้นเนี่ยเขาหมายถึงพระเจ้า5พระองค์ ส่วนด้านหลัง3ชั้นเนี่ยเขาหมายถึงศีลสมาธิและปัญญานะคะ นี่คือหลักในการสร้างในส่วนของสิ่งปลูกสร้างศิลปะแบบล้านนาในสมัยโบราณนะคะ ให้มันมีความสอดคล้องเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันกับพระพุทธศาสนาของเรานะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะกี้ไปมาหลายที่มากนะคะ กี้เพิ่งจะมารู้ตอนหลังนะคะว่าแหลมๆที่อยู่ข้างบนเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมอันนั้นนะเขาเรียกว่าช่อฟ้านะคะ คือไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะจนแบบโตมาขนาดนี้แล้วเพิ่งจะมารู้ตอนหลังๆว่าอ๋ออันนั้นเขาเรียกว่าช่อฟ้านี่เองนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยสวยมากเลยแล้วก็ ทุกคนเห็นไหมว่าตรงด้านข้างอ่ะมันจะมีช้างล้อมแบบนี้ด้วยเห็นปะ เห็นไหมคะ มีช้างล้อมทั่วเลยอ่ะรอบในส่วนของตัวพระวิหารเลยนะคะ สวยจังเลยอ่ะแต่ว่าที่นี่จะ เป็นลักษณะเหมือนแบบสร้างขึ้นมาแต่ไม่ได้มีอยู่ในซุ้มจรนำ คือซุ้มจรนำก็จะเหมือนกับที่เราไปที่วัดพระยูนมาจำได้ไหมคะวัดพระยูนน่ะ คือพระพุทธรูปที่นั่นน่ะจะอยู่ในซุ้มจรนำหมายถึงว่าเขาจะก่ออิฐขึ้นมาเพื่อเป็นการแบบเหมือนเป็นล็อกๆๆๆสำหรับสิ่งปลูกสร้างแต่ว่าที่นี่น่ะคือเหมือนเป็น ลักษณะเหมือนปูนปั้นที่นูนขึ้นมา สวยจังเลยอ่ะดูดิ ดีใจที่ได้มานะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าดีใจที่ ทุกคนก็จะได้เห็นความสวยงามของ วิหารของหลวงพ่อเขียวโขงนะคะที่วัดสันป่ายางแห่งนี้ คือทางด้านในเนี่ยตอนนี้เขามีการบูรณะกันอยู่นะคะ ซึ่งเราก็อาจจะเก็บภาพได้ไม่ 100% นะคะเพราะพี่ๆเขาก็เหมือนกับ บูรณะด้านในกันอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไร ได้ เก็บได้เท่าที่ได้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้ากันอีกทีนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เราเดินกลับมาที่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะเดินเข้ามาในบริเวณด้านในนะคะเด็กที่ขอบอกเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า ในส่วนของวิหารนี้นะคะสร้างโดยท่าน ครูบาอินทระนะคะท่านเป็นผู้ออกแบบนะคะแล้วก็ ดำเนินการในการก่อสร้างวิหารแห่งนี้นะคะสวยงามนะคะเขาบอกว่าไม้ที่นำมาสร้างเนี่ยเป็นไม้ตะเคียนทองนะคะที่มาจาก ลาวพม่าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากทางภาคเหนือของไทยนี่แหละนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะก็จะประดิษฐานพระโขงเขียวชื่อเต็มๆของท่านก็คือ พระอัญญ เดี๋ยวนะคะ กี้ต้องพูดผิดแน่เลยอะ พระพุทธอัญญ รัตนมหานาทีศรีหริภุญชัยนะคะ นี่คือชื่อของท่านนะคะ คือกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะได้เห็นท่านแบบชัดๆแค่ไหนนะคะ เพราะว่าบริเวณด้านในเนี่ยเขามีการบูรณะกันอยู่นะคะ แล้วก็เอาจริงๆนะกี้ก็ไม่มั่นใจว่า <laughs> คือด้านในจะมีพระพุทธรูปอยู่2องค์นะคะ คือชั้นบนจะมีพระพุทธรูปอยู่ แล้วก็ชั้นล่างที่เป็นองค์ใหญ่ๆ แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นในส่วนของพระพุทธรูปที่อยู่ทางด้านชั้นบนมากกว่านะคะ ที่คือพระเขียวโขงนะคะ หรือว่าพระพุทธอัญญ รัตน มหานาทีศรีหริภุญชัยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าองค์ของท่านเนี่ยสร้างมาจากหินที่มาจากแม่น้ำโขงที่ อะไรนะคะ บ้านดอนมหาวันนะคะ มาจากประเทศลาวนะคะ นี่ข้อมูลเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในกันนะคะ